วี อาร์ ร้อยก็ไม่เท่าไหร่อะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อยผมเคยตบมาแล้วนะ ไอ้พวกกองหน้าหนึ่งร้อยอะ แต่ว่า ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าไอ้ตอนนั้นอะที่ผมเล่นมันเป็นการ์ดเงินไง อันนี้การ์ดทองแดงผมไม่รู้ยังไง โอ้โหย ทำไมคอเกตออปติกไว้ ทำไมผมต้องต้องเจอคอเกตตลอดเลยวะ ทำไมผมจะต้องเจอไอ้ ไอ้ออปติกไว้ตลอดเลยวะเนี่ย โอ้บาลากครับ โอ้โดนแล้วแหละ ดักว่า นี่ไง เจอสเตอร์ลิงกูไปก่อน <laughs> ล่ะ เป็นไง คอเกต อุ๊ย <laughs> ไม่ได้แอมกูหรอก กูไม่ได้อะ กูทุ่มคืนหลังก็ได้วะ เอ้า โอ้โห ไอเวน จริงไม่เข้านะน่ะ เซฟทำไม ดอน ผมเรียนรู้มาละ ไอ้เหี้ยกูว่าละ เอาอีกแล้วดอน มันออกนะเว้ย จะเซฟทำไม ยังไงก็เนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้อะ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ผมคัดความเร็วมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย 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 ไม่ถือกูว่าอะไรของมึงเนี่ย สวย อุยล้ำหน้าครับ โอ้ ล้ำไม่ไกลเลย นึกว่าโดนแล้วนะ ถ้าจ่ายให้เลเอานี่ไม่รอดแล้ว ผมบอกให้ เขาไม่เดินเว้ย งั้นผมก็เปิดเกมลุกต่อเลยแล้วกันนะครับ ไปหาลาเซนต่อไป หมันไส้ออปติกไว้มาก นี่ อุ้ย Maldini กระเด็นเลย โอ้โห แมนยูก็มาดิครับ ได้หมดอะ OVR หนึ่งร้อยเนี่ย เออ เนี่ยได้ทีแอคใหญ่เลยนะครับ ว่าเนี่ยกูโดนละประตูแรกตรงเนี้ย นะครับเขาเอาจริงแล้วนะ โอ้โห เดินเหมือนบอทเล่นเลยนี่หว่า เดี๋ยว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 เขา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 จะเล่นเร็วเดี๋ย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 วก่อน เดี๋ยวก่อนมันต้องเรียนรู้เรียนรู้กันนิดนึง เรียนรู้กันนิดนึงห้านาทีนะครับ ส่งออกส่งออกไง โอ้โหจาน จะได้ลูกสองเลย เออนะครับ ถ้าผมชนะนี่โอ้โห OVR เก้าเก้าหกหกเก้านี่ตบหนึ่งร้อยนะครับผมบอกเลยนะ นี่ไง ช็อตนะเริ่มช็อตเครื่องช็อตนะครับ <laughs> เครื่องช็อตนะฮะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆผมไม่ไปขึ้นอุ๊ย โอ้ย เออ ไปไปทางขวา ซ้ายไม่ได้ก็ขวาดูครับ อุ้ยครับวิ่งมาแต่ไกลเลย หมูหวาน ซาลิบาซาลิบาว่าวแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยแหลกอะไรอะ อะไรวะกดผมกดปุ่มชูแล้วกดไม่ติดเฮ้ย ก่อนสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนวิ่งก่อน อุ้ยโอ้โหตัวปิวเลย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า โอ้ อุ้ยดีไม่โดนจุดโทษไอ้บ้า อะไรคอเกตอะไรคอเกตไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะ โอ้โหอัพไลน์ สองลูกแล้วนุ้ย โอ้โห ปั่นคมกว่าหนึ่งร้อยอีกผมบอกเลยปั่นคมกว่าร้อยบางตัวอีกเอาละร้อนยังไงจังหวะนี้ออกไหมออกไหมแบบนี้ออกไหมเนี่ย ฮัลโหล ออกปะเนี่ย แล้วออกออกไปแล้ว โอ้โหโมเมนต์อะไรก็ไม่รู้บอลเล่นยังไงดีเอาไงกับบอลดีครับ เตะเตะเล่นกับบอลแล้วกันผมไม่ยิงนะยิงยิงเท่าไหร่มันก็ได้เหมือนเดิมอะถามแต้มเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมจะต่อบอลไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันจะได้หมดเร็วๆเว้ยนะครับเตะกับบอทก็ไม่ได้อะไรอ่ะเออ ก็เหมือนกับพวกบอท legendary ทั่วไปตามอีเวนต์นะครับ อุ้ยกล่องสเลสเขาใจสู้อ่ะ แล้วใจสู้ก่อนสเลส โอ้โห ปิดตอกตะปูปิดโลงเลยครับ กอนซาเลส โอ้โหไม่ไม่จับนะนะยิงเลยครับกอนซาเลส โอ้โหแล้วผมไม่ได้ train ด้วยนะ ผมไม่ได้ train นะครับมันเปลือง มันเปลืองตังค์นะแต่ ผมชนะ OVR หนึ่งร้อยครับ ผมชนะ OVR หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหรือเปล่าไม่ได้ดูนะแต่ว่ากองหน้ากับกองกลางเขาว่าหนึ่งร้อยนะครับ เป็นไงโอ้โหผมชนะเฉยนะครับ โอเคน่าจะได้ตัดท่อนนี้ลง YouTube แล้วแหละ นะครับ ผมไม่รู้จักไอ้นี่นะผมไม่รู้จักนะครับอับดุลอะไรไม่รู้จักนะเว้ย เออนะครับอุ้ยแต่ครองบอลผมครองบอลเยอะมากนะครับผม อ่ะไปแล้วนะครับ